กิจกรรมสืบเสาะอิสระ โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รุ่นที่ 3 เรื่องหวานหวาน เย็นเย็น จัดทำโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านดวนบากน้อย อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1
ร้อนจังเลย เราไปหาอะไรเย็นๆกินกันเถอะ ว่าแต่ไอติมมันทำยังไง งั้นเราไปหาข้อมูลกันเถอะ มีดังนี้ค่ะ กะละมัง หม้อ เกลือ ช้อน น้ำหวาน น้ำแข็งค่ะ งั้นเราไปทำกันเถอะค่ะ
1. เทน้ำแข็งลงในกะละมัง 2. เติมเกลือลงบนน้ำแข็ง 3. วางหม้อหรือกะละมังลงบนน้ำแข็ง แล้วเติมน้ำแข็งและเกลือลงไปให้เต็มกะละมัง 4. เติมน้ำหวานลงไปในหม้อ 5. หมุนหม้อไปมาและใช้ช้อนคนไปด้วย หลังจากทำไปเรื่อยๆ น้ำหวานจะกลายเป็นน้ำแข็ง จากนั้นถ้าน้ำหวานแข็งตามที่เราต้องการแล้วก็ตักใส่ถ้วย